สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ อากาศมันแห้งนะคะ ก็เลย มารดน้ำสักหน่อย รดน้ำใบสะระแหน่เห็นไหมคะ สวยมากเลย กลางคืนเนี่ยอากาศประมาณ0องศานะคะ แต่ว่า วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาว วันนี้19องศา 20องศา ใบสะระแหน่สวยมากเลยค่ะทุกคน ส่วนมากก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ ใบสะระแหน่เนาะ นอกจากทำน้ำสลัดใส่น้ำปั่นอะไรเงี้ย ตกแต่งจาน อันนี้ดอกลำโพงที่ปลูกนะคะ ใบมันเหี่ยวมันเพราะมันหนาว ก็เลยตัด เดี๋ยวมันก็งอกใหม่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ใส่สลัดผักชีตรงเนี้ย จะรอดไหม วันนี้ก็ถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าตกแต่งกิ่งต้นไม้ที่มันแห้งก็ตัดทิ้งนะคะ ก็มีเวลา วันหยุดก็จะดูแลสวนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่เป็น ใบสะระแหน่ พวกเศษ สมุนไพรต่างๆนะคะ ฝรั่งทั้งหลาย ต้นส้มนะคะหนอนกิน ใบหมดเลย อันนี้ก็ เป็น บลูเบอรี่ ต้นหม่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าหนาว เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดเอาใบออกให้หมดเลย ให้เหลือแต่ต้น เดี๋ยวนะปีหน้าเขาก็งอกเองนะคะ ก็รดน้ำสักหน่อยค่ะ ถ้าอากาศอุ่นก็จะต้องมารดน้ำให้ ต้นไม้ เพราะว่าอากาศมันแห้งนะคะ นี่ อันนี้คุณพ่อนะคะ ปลูกให้นะ เป็นต้นไม้มงคลญี่ปุ่นนะคะ จะเป็น ลูกในกินไม่ได้นะ แต่ใบเขานิยมเอาไปแต่งจานอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนลูกวันนี้เอาไปแต่งตกแต่งเป็นเจกันทำเป็นคริสต์มาสนะคะ มันมีสีแดงกับสีขาว แล้วก็ ในสวน <laughs> เห็นมะละกอไหมคะ ต้นมันใบมันเริ่มแห้งแล้วนะทุกคน เพราะว่า ไถดินอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูพริก ใบมันแห้งหมดละ มันสวยดีก็เลยไม่เก็บนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้ ต้นกล้วยใบก็แห้งแล้ว เพราะว่ามันหนาวนะคะ อึ๊บอึ๊บ อันนี้ต้นข่า <laughs> เดี๋ยวจะตัดแล้วก็เอาดินมาถมแล้วก็ใส่แกลบนะคะ ปีหน้าเขาก็งอกเองนะทุกคน มันก็เริ่มปรับอากาศที่นี่ได้แล้วแหละ ผักทั้งหลาย โอ้ดินนุ่มมากเลย ดูสิ เป็นยังไง มันเป็นยังไง นี่เราก็เก็บได้แล้วทุกคน แต่ว่าสงสารมัน ดูอากาศมันหนาวนะ มันไม่โตแล้วนะคะทุกคน ก็ลูกประมาณเนี้ย ปล่อยมันนี่แหละ เราก็ทดลองว่ามันจะตายหรือเปล่า ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยทุกคน มันตายเราก็แค่ขุดทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่ ทดลอง <laughs> ต้นหญ้า ผักชีทุกคน ผักชีอีกแล้ว เราก็จะเก็บกินผักชีฟรีนะคะ วันนี้ว่าจะทำสุกี้ตอนเย็น โอ๊ย ใบหัก ผักชีนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีอีก เห็นไหม ผักชี ผักชีทุกคน มันเป็นเพราะว่าเราปลูกแล้วใบมัน เอ้ย ลูกมันร่วงไว้ พอได้ใส่กลิ่นอาหารนะคะ น้ำพริก เนี่ย จะให้ดูมันสวยมากนะ ทำลาบน่าจะดีนะ ทำลาบ ลาบอีสาน ใส่ กินกับเมี่ยงอะไร อร่อยเนาะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดญี่ปุ่นนะคะ เก็บสายยางต่อ แล้วก็วงเวียนอยู่ในสวน เมื่อกี้ปลูกดอกไม้นะคะ เมื่อกี้ Arisa ปลูกดอกไม้ อันนี้เป็นโรสแมรี่นะคะ สวยขึ้น โตขึ้นเนาะทุกคนเนาะ จากต้นเล็กๆ จะซื้อมาปลูกเพิ่มนะคะ ชอบมาก มันสวยทุกคน หอมด้วยนะ ดูนะคะ โรสแมรี่ ตอนปลูกนะ ต้นเล็กๆ ซื้อมาต้นหนึ่งนะคะ อันนี้มันเป็นคนละพันธุ์นะ แต่ดอกมันสวย อันนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ อันนี้แบบเลื้อย แล้วก็เขาจะขยายพันธุ์เรื่อยๆนะคะ ชอบดอกเขาหอมมาก เนี่ย ต้นเขาสวย อันนี้จะอ่อนหน่อย อันนี้จะแข็ง เวลาที่เราทำพาสต้าสเต็กต่างๆ เราก็เด็ดเอาไปใส่ในหม้อนะคะ แล้วก็รดน้ำให้เขาหน่อย นี่ ดู ก็ลมเริ่มมา พอหน้าหนาวญี่ปุ่นนะคะ ลมจะแรงมากนะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยอีกนะคะ อันเนี้ยต้นเนี้ย ก็ใส่น้ำให้เขาหน่อย ต้นไม้โตขึ้นเยอะเลย ดอกกุหลาบ โอ้ยลม ประมาณนี้นะคะ ในวันหยุดของเราก็กิจกรรมประมาณนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ